ครับขออนุญาตถ่ายรวมกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผม1 2 3ครับ
ศูนย์วิจัยข้าวแพร่ ท่านที่ 6 คุณขจร
ส่งเสริมคุณภาพ เมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นระบบ สร้างสรรค์กลุ่มคนนวัต
กลุ่มเกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านต่อนิมิตรตำบลร่องกาดอำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ มีสมาชิก5ปีละหลายสิบล้านบาท มานานกว่า 30 ปีแล้วนะครับ ทำได้ยังไงครับ
เกษตรจังหวัดแพร่ สหกรณ์จังหวัดแพร่ ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่หารกับสยามคูโบต้า คอร์ปอเรชั่นจำกัด พี่น้องชาวเกษตรกรตำบลล่องกาด สื่อมวลชนสุนทรจำรูน ในนามประธานกลุ่ม ในนามของกลุ่มเกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านต่อนิมิตรต้องขอขอบคุณ นะครับมาร่วมพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเกษตรสร้างสุข
ภาพชีวิตของเกษตรกรไทย ผู้ซึ่งเปรียบเสมือนเสาหลักในการขับเคลื่อนภาคเกษตรกรรมของประเทศ จึงได้นำที่เรียกว่า Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้าน
ระดับอำเภอ ท่านคณะผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด
ชุมชนนะคะที่ของสยามคูโบต้าที่ได้จัดตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกของภาคเหนือนะคะก็ต้องขอขอบคุณที่ได้เห็นความเองเราใช้ศาสตร์พระราชานะคะในการที่เราจะเข้ามา ทำในเรื่องของการเกษตร แล้วก็ถือเป็นเกษตรที่ยั่งยืนนะคะมีโครงการพระราชดำริมากมายถึง 49 โครงการที่จังหวัดเองจะต้องขยายผลนะคะ
และในขณะนี้ค่ะ ทุกท่านได้อยู่หน้าแท่น 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ให้กับพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้า-ตอนิมิตรค่ะ ค่ะ และตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สยามคูโบต้า-ตอนิมิตรได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว
ศูนย์เรียนรู้ชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้านะคะ โดยภายในนี้
สวัสดีค่ะอรวรรณ พินิจชาติค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการพัฒนางานชุมชนค่ะ ค่ะสำหรับโครงการชุมชนพลังเกษตรสร้างนะคะหรือว่า Smart Farmer นะคะ รวมทั้งพรายน้ำค่ะ พัฒนาเพื่อขีดความสามารถในการแข่งขันภาคการ
ตั้งน้องเป็น ของข้าว เป็นกลุ่มธรรมชาติ มีศักยภาพในการเมล็ดพันธุ์คุณภาพ มีทั้งข้าว สำหรับสถานีที่สี่ ก็คณะกรรมการเราแบ่งเป็นกลุ่มย่อยเป็น5กลุ่ม แต่ละ นอกจากนั้นเรามีคณะ กรรมการดูแลด้านต่างๆมีด้านข้าวพืช